I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเปิดแล้วเปิดสักที เปิดไวกว่านี้ได้ไหมเปิดแล้วนะครับผมก็ประมาณสักบ่าย 2:30นะครับผมที่เปิดนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู teaser กันก่อนเลยนะครับสำหรับแพ็คใหม่ European Club Midfielder นะครับผมแพ็คกาก้าผีกาก้านะครับผม teaser นี้เราส่องดูกันตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับบนหน้าเว็บนะครับเดี๋ยวขอดูเต็มๆฉบับเต็มๆความหล่อเหลาความคมเข้มของพี่ผีกาก้า <laughs> บางคนบอกว่าเฮ้ยพี่กาก้ามันเก่งเลยครับหรือว่ายังไงอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยร่างมิลานเนี่ยไม่ได้มานานแล้วนะครับผมนี่เป็นร่างมิลานที่เราต้องลุ้นกันนะครับว่าเป็น hole player แล้วค่าพลังสวยหรือเปล่าหรือยังไงนะครับกับ2 boost นี้เนี่ย skill พิเศษกับ momentum dribbling นะครับผมแล้ว Power Nedved นะร่างยูเวนตุสนะครับผมกับร่างนี้ที่มี skill พิเศษอย่าง Phenomenal Pass นะครับจังหวะ pass ที่ไม่คาดคิดนะครับผมจังหวะจ่ายบอลแบบไม่คาดคิดแม้จังหวะการทรงตัวไม่ดีนะครับก็ทำให้ skill นี้น่าสนใจนะจริงๆผมชอบ skill นี้มากกว่า Visionary Pass นะอย่างที่บอกไปนะครับผม Power Nedved ครับกับอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวพระรองนะครับแต่ว่าจริงๆความสามารถของเขาก็โดดเด่นไม่แพ้ใครจริงๆนะครับผมใช้เป็นตัวหลักอยู่เหมือนกันในบาง ID นะครับสำหรับมิดฟิลด์ตัวรุกฝั่งขวานะครับกับเท้าซ้ายของเขาโคเซ่มาริอากูเตเรสเอเนเดสนะฮะหรือว่ากูตีนะครับมิดฟิลด์ playmaker เท้าซ้ายร่างนี้เนี่ยมากับ CMF นะเดี๋ยวดูค่าพลังข้างใน stat สไตล์นะครับผมจะเป็นยังไงนะครับกับ 3 ตัวใหม่แพ็ควันนี้นะครับผมส่วนแพ็ควันจันทร์เนี่ยแพ็คไหนจะมาแทนแพ็คพิโดเนี่ยก็ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับผมลุ้นในแอปลุงหับแล้วกันนะครับตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นี้ผมยังไม่รู้เพราะว่าแอปยังไม่อัปเดตนะครับผมเรามาดูข้างในอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วมีแจกฟรีด้วยนะแจกฟรีกิจกรรม ฉลอง Lunar Campaign นะครับหรือว่ากิจกรรมจุดจีนนะครับจุดจีนนะครับผมแจกฟรีการ์ดไฮไลท์แมนยูนะครับแล้วก็แพ็คเมื่อกี้แพ็คกาก้าเนี่ยเปิดฟรีคนละ1กระปุกนะครับเดี๋ยวลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมก่อนที่จะไปดูแพ็คแมนยูนะครับขอดูแพ็คนี้ก่อนแล้วกันนะครับไหนขอดูหน่อยซิกาก้าสไตล์ playmaker สไตล์ creative playmaker ครับใครชอบ hole player นะก็ผิดหวังไปนะครับเป็นกาก้าในปี 2006-2007 นะครับดู stat ค่าพลังเบื้องต้นก่อนนะเด่นที่การเลี้ยงบอลครองบอลนะครับค่าพลังเริ่มต้นสูงนะครับผมน่าจะไปทะลุร้อยเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอล speed ดีนะแต่ speed ต้นห่างกับ speed พอสมควรนะครับ booster เป็น Fantasista นะครับนักจินตนาการมี double touch ติดตัว momentum dribbling นะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันนะครับในรายละเอียดตอนรีวิวนะครับสำหรับริคาโดกาก้านะครับส่วนเน็ตเวทนะครับ Phenomenal Plus นะครับมาพร้อมกับ hole player เอ้ยสลับกันปะวะ เฮ้ยสลับกันปะวะ Hole Player เนตเวดนะครับผม booster เป็นเทคนิคนะครับ booster เม็ดแรกนะครับแล้วก็ Phenomenal Pass นะครับสกิลพิเศษติดตัวนะครับส่วนกูตีนะครับผมกูตี Orchestrator นะครับมาเนื่องจากตำแหน่งเป็น CMF นะร่างนี้อาจจะต้องยืนต่ำหน่อยนะครับผม CMF หรือ DMF ไปนะครับสำหรับแพ็คนี้มีเปิดฟรีด้วย 1 ครั้งนะครับผมเมื่อกี้เนี่ย login เข้ามาก็เปิดฟรี 1 ครั้งนะครับกดรับเข้าไปปับสวยๆครับแหมเมื่อกี้นี่คือผมยังไม่ได้เปิดผมเพิ่งเริ่มอัดคลิปมีบางคนทักมาบอกแล้วนะพี่ผมเปิดฟรีได้กาก้าโอ้โห นี่ไงผมก็เปิดได้ เกลือ ผมเปิดได้เกลือ ก็ยังดีมีเปิดฟรีให้ต่อเนื่องนะครับ ยังมีเปิดฟรีให้ได้ลุ้นกันนะครับผมโอเคอันนี้ฟรี1กระปุกที่1นะครับส่วนอีกกระปุกนั้นหนีก็คือพี่จ๋าแพ็คแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการ์ดไฮไลท์นะครับ แต่มันมี3ตัวในเนี้ยนะมี3ตัวนะครับผมก็คือ login น่ะได้เปิดฟรี1ครั้ง login เปิดฟรี1ครั้งเนี่ยก็คือสุ่มครับสุ่ม1ใน3ตัวนี้นะครับผมแล้วก็อีก2ตัวอีก2ตัวนะครับเราก็ได้เหมือนกันนะครับผมเข้าไปเคลียร์อีเวนต์นะครับใน Lunar New Year Campaign ตรงนี้นะฮะเข้าไปเคลียร์อีเวนต์นะครับก็จะมีเปิดฟรีอีก2ครั้งนะครับก็เคลียร์ภารกิจให้เรียบร้อยนะครับหมายความว่าเราก็จะได้ทั้ง3ตัวนั่นแหละถ้าเกิดใครอยากได้ทั้ง3ตัวก็ได้ครบทั้ง3ตัวนะครับพร้อมกับทองอีก150ทองแล้วก็อวตารเท่ๆนะครับผมไปเก็บมาเป้กันได้นะฮะเพื่อพูดให้คล้องจองกันเพื่อ ก็ได้ครบนะ3ตัวการ์ดไฮไลท์ของแมนยูแต่ผมว่ามันน้อยไปหน่อยนะจริงๆเนาะน่าจะ Showtime สักตัวหนึ่งเนาะยังไม่เป็นไรไม่เป็นไรลองดูซิว่าตัวแรกจะได้ใครเนาะ อามัดเดียโลครับผมคอบบี้เมนูแล้วก็ลิซานโดมาติเนสครับจัดมา ปึ๊บหนึ่งในนั้นอามัดจ๋าแล้วก็อีก2ตัวถ้าเกิดอยากได้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับก็ไปเคลียร์อีเวนต์นะครับแล้วก็จะได้มาเปิดเพิ่มอีก2ตัวในนี้นะครับไปเคลียร์ objective ภารกิจนะครับก็ประมาณนี้สำหรับแพ็คใหม่วันนี้นะฮะมีแค่นี้แหละนะครับถ้าเป็นแพ็คที่เป็นแบบสุ่มนะครับแต่ถ้าเป็นแพ็คที่เป็น full team แน่นอนครับผมแมนเชสเตอร์โดนไป7เอ้ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม 1,500 ทองโอ้โห พื้นหลังนี่เหมือนแบบว่าผมที่ชอบการออกชอบดูการออกแบบดีไซน์การ์ดนะครับจริงๆมันคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่ามีคำว่ายูไนเต็ด เป็นคำว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบว่าเป็น3มิตินะฮะให้ดูเหมือนเป็นแสงของพัดเนาะเป็นพัดสีเหลืองอยู่ด้านหลังนะครับจริงๆเป็นตัวหนังสือนะครับผม ส่วนอโมริมเรามาลุ้นกันว่าเป็นสไตล์ไหนปั๊บเข้าให้ quick counter ไว้ เอาเดเอาเดดีใจยิ่งกว่าเปิดแพ็คได้อีกอะบางคนกลัวจะเป็นเอาวายบางคนกลัวจะเป็น long ball นะสุดท้ายอโมริมครับ quick counter 88 จ้าอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า booster 2 เม็ดเป็นอะไรครับผมอันนี้ปั้นดาวรุ่งนะครับ booster Coaching Affinity นะครับผมก็บวกโบนัส 200% สำหรับนักเตะที่ 5 ดาว ไม่ใช่ดาวรุ่งเด็5ดาวขึ้นไปนะครับผมก็จะได้โบนัส 200% เมื่อแข่งจบนะครับ EXP นะ booster 2 เม็ด speed กับ Attacking โอ้โห ดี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 อันนี้ของดีสำหรับสายโค้ชที่ไปเพิ่มพลังให้กับกองหน้าหรือปีกหรือตัวรุกนะครับให้หายากนะเว้ยแบบเนี้ยดีไม่ใช่ speed กับ speed ต้นนี่แจ่มเลยนะครับผมเฮ้ยตัวดีนะเนี่ยแบบเนี้ยอันนี้ไม่ได้อวยนะทุกคนมันเหมาะกับใครที่เล่น quick counter นะครับผมหรือเรามอง counter quick counter ก็จะไม่ได้ต่างกันเยอะนะแต่ถ้าเป็น long ball นี่จะ perfect เลยนะครับผม quick counter โอเคแล้ว quick counter กับ speed กับเกมรุกครับทุกคน booster 2เม็ดก็แจ่มด้วยนะครับผมสไตล์ก็แจ่มด้วยแล้วมาดูนักเตะโอ้โหบูโน่มาว่ะมากับตันเลยหลายคนเขาเบื่อขี้หน้านายรู้ป่ะเพราะนายมีเยอะมากในเกมนี้นะมีไม่รู้กี่ร่างเลยนะ hole player ครับบูโน่เฟร์นันเดสนะครับเดลิกมาเดลิกบิวอัพนะครับค่าพลังตันเท่าไหร่เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะครับผมเดี๋ยวอาจจะรีวิวหน่อยนะ <laughs> แพ็คนี้ อัพเต็มหน่อยนะครับหอยลุนครับผมอาเลฮานโดกานาชัย กานาชัยเป็น winger ครับ prolific winger อ้าวเลนี่โยโรมากับเขาด้วยเหรอพี่โอ้โหบิวอัพโยโรมาโอ้โหดาโลมาทำไมดาโล attacking ครับผมและใครอีกเอาโอนาน่าไม่ใช่บายินดีครับโอนาน่าไปใน attacking เหมือนเดิมนะครับแรดฟอร์ด ด็อกเตอร์จะมาทิ้งท้ายใช่ไหมเนี่ยเก็บไปที่ระทึกโอ้โห ด็อกเตอร์แรดฟอร์ดมากับเขาด้วยนะครับตัวนี้มันต้องมาสลุยครับผมการ์ดพิเศษการ์ดแรกในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอันเนี้ยตัวที่หลายคนอยากให้มานะครับเพราะว่าตั้งแต่ย้ายมาแมนยูยังไม่มีการ์ดพิเศษเลยนะครับผมและอีกคนหนึ่งก็คืออูกาเต้นะครับเดี๋ยวลองดูว่าอูกาเต้มาป่ะเฮ้ยเมสันเมาส์โอ้โห พี่เมสันเมาส์มาว่าผอ.โรงพยาบาลก็มาไปที่ระทึกอีกเหรออ๋ออีเล็กเซนฮ่อไม่ใช่อูกาเต้ครับสุดท้ายเป็นอีเล็กเซนฮ่อ นี่ก็ทำท่าว่าจะย้ายเหมือนกันนะครับอีเล็กเซนเนาะต่อสัญญาหรือย้ายต่ออีก1ปีหรือเปล่าโอ้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวที่อยู่ในแพ็คของแมนยูนะครับผมก็ผิดหวังนิดนึงนะครับผมเอาแรดฟอร์ดมาทำไม1นะ <laughs> 2อูกาเต้ไม่มีอูกาเต้มีแต่ร่างพิเศษการ์ดทีมชาติอุรุกวัยนะครับไม่มีนะครับผมโอ้ยเซ็กซี่เหรอไม่เป็นไรไม่ต้องมาหรอกโอเคอันนี้คือแพ็คแมนยูนะครับ 1,500 ทองที่ส่งคุณค่านะครับได้อโมริมมาแล้วก็ผองพ่วนสมาชิก and the gang นะครับของผีแดงนะครับก็ใครที่เป็นเด็กผีก็น่าจะชอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะรีวิวให้รับชมกันนะ <laughs> ว่าตันเท่าไหร่แต่ว่าก็การ์ดไฮไลท์แล้วก็ตามสเกลนะครับผมการ์ดไฮไลท์ถ้าตันถึง100ตรงนั้นก็แกะแจ่มแล้วแค่ตัน100ก็แจ่มแล้วนะครับเนาะณตอนนี้นะฮะส่วนใครอยากได้เสื้อสวยๆนะครับลายมังกรบางคนบอกว่างูชัดๆไหนมังกรงูดูไปดูมาก็งูจริงนะเพื่อไม่ให้มันอาจจะไม่ได้ตรงเกินไปไงนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหาภายหลังก็เอาเป็นงูจงอางแล้วกันนะ <laughs> เป็นงูเอ้ย100ทองเองเหรอเอ้ยถือว่าถูกแล้วเนี่ยนึกว่า500ทองทีแรกอ่ะ100ทองว่ะซื้อไปเก็บขำๆได้นะครับ100ทองส่วนโค้ชไม่มีเพิ่มนะครับโค้ชแล้วก็แพ็คอื่นไม่มีเพิ่มนะครับมีแค่นี้นะฮะทำไมปิดนานเหลือเกินนะมีแค่นี้นะครับผมอ่ะโอเคก็เดี๋ยวขอสลับ ID นิดนึงขอเปิดกาก้าสักนิดนึง
A few moments later.
อ้าวเฮ้ยมีกัปตันแฮร์รี่แม็กไกวร์อยู่ใน eFootball Point Shop ด้วยว่า 5,000 point นะครับ ใครอยากได้กัปตันแฮร์รี่ เอ้ย อดีตกัปตันแฮร์รี่นะครับ ก็ไปจัดกันได้สำหรับเด็กผีอีก500 เอ้ย 5,000 point ครับ มา ผมเข้ามา ID นี้นะครับ เพราะว่าตั้งใจจะเปิดริคาโดกาก้าผีกาก้านะครับผม มีอยู่ 1,800 พอดีเลยนะครับ ได้ 2 จุ่มนะครับ ดูซิว่าจะมาให้สักตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้กาก้าก็ไม่เป็นไรนะครับผม ขอเน็ตเป็ดหรือว่ากูตีสักหนึ่งตัวก็ได้ แต่ก่อนอื่นนะฮะ ขอเปิดฟรีก่อนละกันนะครับ เปิดฟรี ID ละ1กระปุกครับ ไป เผลอๆเปิดฟรีได้แล้วก็จบเลยนะ แต่คงไม่โชคดีขนาดนั้นนะครับ มีให้เปิดฟรีทุกรอบแบบนี้ก็ดีเนาะ สายฟรีก็ยิ้มเลยนะครับ ใช่ป่ะ แต่จะทำให้ มันก็เสียสมดุลเหมือนกันนะ ถ้าเปิดฟรีบ่อยจนเกินไปถูกปะคนก็จะไปปั้นนู่นปั้นนี่อะไรเพิ่มเติมนะ ผมคือหนึ่งในนั้นนะ <laughs> มาขอ2รอบนะครับ ขอ2จุ่มนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปซื้อแพ็คแมนยูต่อนะ ID แมนยูนะครับผม ID นี้ขอกาก้าก่อนละกันนะครับ เอาขังเต็มอีก เคลียร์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  เพิ่มได้เพิ่มได้เพิ่มได้ ปึ๊บเพิ่มได้อีก100เพิ่มไปก่อนเพิ่มไปก่อนเดี๋ยวค่อยเคลียร์ทีหลังโอเค เพิ่มความจุไปก่อน มาผีกาก้ายินดีต้อนรับสู่สนาม อะไรดีวะ 1 2 3 ขออัญเชิญผีกาก้า เขียวสะอาด บาดจากสีทองเฮือเอื้อเอื้อเอื้อเปลี่ยนสีหน่อยครับพี่เปลี่ยนสีหน่อยครับพี่ พี่ไม่เปลี่ยนให้ผมเลย บางคนบอกว่าโอ้โหกาก้ามาตอนนี้นี่ผมหมดงบแล้วไม่มีตังค์เปิด เล่นเท่าที่มีครับเปิดเท่าที่มีครับ ผมก็จะเปิดซับเซิร์ฟไปก่อนสัก2จุ่มนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไอดีต่อไปนะครับ ใช่ป่ะใช่ป่ะขออีกจุ่มหนึ่งครับ ขออีกจุ่มหนึ่งนะเป็นรางวัลปลอบใจ สู่เด่นพูดอะไรมั่วซั่วหมดเลยผมเนี่ยสมองไปหมดแล้วตอนนี้ ของขวัญตรุษจีนครับขออั่งเปากาก้าหน่อยครับ อีกแล้ว เทา เกลือ เอื้อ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  ไฮไลท์แบบไม่เปลี่ยนสีด้วยเหือ อ่ะเหือรู้งี้เอาตังไปซื้อแพ็คแมนยูดีกว่า <laughs> รู้งี้เอาทองไปซื้อแพ็คแมนยูดีกว่า 1,500 ทองได้แน่ๆอ่ะใช่ป่ะ ไอแพ็คแมนยูเดี๋ยวซื้อแน่นอนนะครับแต่ไม่ใช่ ID นี้นะครับเดี๋ยวซื้อ ID แมนยูแล้วกันนะครับ ID นี้ก็เปิดโอ้โหเหลือ7ทองเองว่ะ ประมาณนี้นะฮะสำหรับแพ็คนี้นะครับเดี๋ยวแพ็คแมนยูเดี๋ยวเจอกันนะครับถ้าจะให้รีวิวเต็มๆหรือว่าอยากรู้ว่าอัพอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับก็คอมเมนต์บอกได้นะครับแหน ที่แพ็คอื่นไม่เห็นทำก็ทำก็มีทำนะครับ อย่างแพ็คอาร์เซนอลก็ทำไว้ full team มิลานก็เหมือนจะทำไว้นะ มีแค่มิลานไอ้บาซ่าก็ทำไว้แต่เหมือนมิลานเนี่ยจะไม่ได้ทำเลยนะก็ขึ้นอยู่กับว่าคนขอเยอะหรือเปล่า คนอยากรู้เยอะหรือเปล่าแค่นั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าไปทำแพ็ค full team ที่ คนไม่ค่อยดูเงี้ยนะมันก็เสียเวลาใช่ปะ ก็อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมนะครับอ่ะ ก็ถือว่าดีเข้าท่าดีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่รอแพ็คแมนยูอยู่นะครับผมโดยเฉพาะโค้ชอโมริมนะครับถึงแม้คนที่ไม่ได้เป็นเด็กปืนเด็กผีนะครับผมคิดว่าก็น่าจะจุ่มไปเหมือนกันนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเราไป รีวิวกาก้ารีวิวกูตีรีวิวเน็ตเวทรวมถึงรีวิวแพ็คแมนยูกันต่อนะครับหรืออาจจะเปิดตามล่าผีกาก้าต่อในคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมซากี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับใครเปิดฟรีได้ผีกาก้าคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.